แทบไม่น่าเชื่อว่าจากไร่มันสำปะหลังหลายร้อยไร่เมื่อ สิบ ปีก่อน วันนี้จะกลายเป็นแปลงไม้ดอกที่สวยงามสุดลูกหูลูกตา และกลายเป็นแหล่งผลิตไม้ตัดดอกที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานี ส่งดอกไม้คุณภาพฝีมือการดูแลเอาใจใส่ของเกษตรกร ออกจำหน่ายทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งตลาดใหญ่อย่างปากคลองตลาดกรุงเทพมหานครอีกด้วย จากจุดเริ่มต้นเล็กๆของเกษตรกรเพียงหนึ่งคนของบ้านห้วยสำราญ ตำบลหนองไฮ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ที่นำเบญจมาศพันธุ์มูเซอร์มาปลูกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนเกิดเป็นรายได้ พร้อมชักชวนเพื่อนเกษตรกรให้หันมาทำพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ สร้างรายได้ที่มั่นคง เกิดการอพยพแรงงานคืนถิ่นฐาน เดินทางกลับมาดูแลแปลงดอกไม้ที่บ้านเกิด
ชาวบ้านผู้หนึ่งล่ะคือพ่อสุนเพิ่นเอาดอกไม้มาปลูกขายส่งตลาดในตลาดในเมืองอุดรเฮานี่ล่ะบัดนี้พอดีเพิ่นก็เฮ็ดที่แรกเพิ่นก็เฮ็ดสองงานสามงานปรากฏว่าแม่ค้าดอกไม้เห็นพอปลูกแล้วเขาก็เลยติดต่อมาว่ามารับซื้อพอดีชาวบ้านก็เห็นว่าพอพอสุนนี่มีรายได้ก็ขายดอกไม้ขายได้ก็เลย ผู้นี้ก็ปลูกผู้นี้ก็เลยปลูกก็เลยไปมากะเก็บปลูกทั้งหมู่บ้านแหละครับช่วงนี้ช่วงนี้ก็เก็บทั้งทั้งหมู่บ้านแหละครับ
จากระยะแรกเกษตรกรในหมู่บ้านปลูกแบบต่างคนต่างปลูก ผลผลิตออกมาไม่คงที่ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอุดรธานี กรมส่งเสริมการเกษตร ได้เข้ามาช่วยเหลือในการร่วมกลุ่มเป็นเกษตรกรผู้ปลูกไม้ดอกบ้านห้วยสำราญ โดยนำพันธุ์เบญจมาศจากต่างประเทศมาทดลองปลูก และมีการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ทั้งนำเกษตรกรไปทัศนศึกษาการปลูกไม้ดอกที่ภาคเหนือ นำความรู้ที่ได้กลับมาทำการปรับปรุงคุณภาพผลผลิตดอกไม้ออกมาได้มาตรฐาน และเป็นที่ต้องการของตลาด มีคุณภาพมาจนถึงปัจจุบันนี้
ก็ขอขอบคุณสำนักงานเกษตรไม่ว่าจากเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเกษตรตำบลเพิ่นก็มาดูแลตลอดครับว่า มีหยังผมก็ถามเพิ่นเพิ่นก็เข้ามา แนะนำทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับ
มีการร่วมมือกันแบบบูรณาการ พัฒนาแหล่งน้ำให้เพียงพอต่อการปลูกตลอดปี พัฒนาคุณภาพของดอกไม้ให้ได้คุณภาพและมาตรฐาน จี เอ พี การผลิตไม้ดอกออกนอกฤดูกาลเป็นต้น
กรมส่งเสริมการเกษตรเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบการดำเนินงานเรื่องของแปลงใหญ่ โดยจังหวัดอุดรธานีของเราเนี่ยมีแปลงที่ดำเนินการเรื่องแปลงใหญ่อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แปลง แปลงไม้ดอกไม้ประดับก็เป็นอีกแปลงหนึ่งของ จังหวัดอุดรธานีที่เราดำเนินการค่อนข้างจะประสบผลสำเร็จพอสมควรนะครับ ซึ่งตอนนี้สามารถ พัฒนาจากที่เดิมเคยต่างคนต่างปลูก ตอนนี้ทุกคนมาร่วมกันปลูกตรงนี้ ส่วนจุดรวมตรงนี้นะครับ สามารถ นำนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวได้ทำเงินให้เกษตรกรเป็นเป็นหลักล้านนะครับ
ปัจจุบันมีสมาชิกเกษตรกรปลูกไม้ดอกจำนวน หนึ่งร้อยสี่ ราย เป็น smart farmer จำนวน ยี่สิบ ราย และเกิดเกษตรแปลงใหญ่ดอกไม้ห้วยสำราญ ที่มีพื้นที่ปลูกที่กว้างใหญ่มากถึง หกร้อยสี่สิบห้า ไร่ มีรายได้ ห้าหมื่น บาทต่อสัปดาห์ เก็บผลผลิตออกขายได้ถึง สามร้อยห้าสิบ ตันต่อปี พร้อมการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดอุดรธานีอีกด้วย